สวัสดีครับคุณผู้ชมด้วยนะครับ ทุกท่านเลย วันนี้เราจะพามาดูเม้าส์เก็บเสียงไร้สายด้วย เป็น Logitech นะครับ M590 Silent Mouse นะครับ คุณสมบัติหลักเลยนะครับ คือสามารถโอนถ่ายข้อมูลจากคอมอีกเครื่องหนึ่งสู่คอมอีกเครื่องหนึ่งได้นะ นี่มีรูปเก็บเสียงด้วยครับ Logitech นะ โอเค เรามาดูกันเลยดีกว่า ตรงนี้เขามีให้ดึงนะ เดี๋ยวลองดึงดูนะครับ ได้ไหมอ๋อได้ ระวังบาดนะครับ ได้ตัวเมาส์มาแล้ว ส่วนอันนี้อะไร นี่ฮะ จะมีเป็นบลูทูธนะครับ แล้วก็มีตัวนี้เก็บเสียง มีปุ่ม โอเค มีปุ่มด้านข้าง2อัน มีสกอร์เมาส์ แล้วก็มีที่เปลี่ยนเลข1เลข2ก็น่าจะเป็นรูปแบบนะครับ ลองกดดู มันจะดังกึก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 นะ มันไม่ได้แก๊ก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 เพราะเมาส์ทั่วไปมันจะดังแก๊ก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 ทำให้เสียงน่ารำคาญมาก ลองแกะดูนะครับ ก็ข้างในเขาจะแถมถ่านมา กับตัวที่เสียบกับคอม คอมทั่วไปน่ะ มันสามารถเสียบ USB ได้นะครับ แต่ว่า MacBook ใหม่เนี้ยเขาไม่มีช่อง USB ให้ มันมีแต่พอร์ต Type C นะครับ ใส่ไม่ได้ เป็น Type C ไม่มีที่ใส่ เราก็ไปหาซื้ออันเนี้ยครับ ช่องต่อ USB สำหรับ Type C นะครับ แบบนี้ Type C กับ USB แล้วก็เสียบเข้าไปเลยฮะ อย่างนี้ ไปไหน ได้ละ แบบนี้ ปิดฝา ฮะ ปึ๊บ ออนอยู่แล้ว 1 2 โอเค อ่ะ เรามาดูที่คอมมั่ง คีย์บอร์ด cannot สักอย่าง กดโอเคไปครับ นี่ฮะ มันต่อแล้วนะครับ เมาส์เล่นได้แล้ว โอเค เราแค่ทดสอบว่าเมาส์ใช้ได้ไหม ก็สรุปว่าใช้ได้นะครับ แบบนี้ แต่ผมจะลองกดโดยที่แบบผมไม่พูดนะ ว่ามันมีเสียงไหมแน่เป็นไงก็มันก็ไม่ค่อยมีเสียงนะครับ ดีแล้วล่ะ เพราะว่าจะได้แบบเงียบๆหน่อย วิธีเชื่อมต่อเมาส์กับคอมโดยที่เราไม่ใช้ตัวนี้นะครับ เสียบกับตัวคอม นี่ฮะ คู่มือก็คือเข้าไปที่เว็บนี้ใช่ไหม Logitech แล้วก็ดาวน์โหลด นี่ดาวน์โหลดสำหรับ Mac OS นะครับ ลองโหลดมาดู Allow ไป นี่ แล้วก็ดูตามคู่มือคือ 1 เข้าเว็บไซต์นี่ครับ 2 ก็คือให้ถอดตรงสายตรงแบตเตอรี่ออก แต่ว่าเราเสียบแบตละ แล้วก็ให้กดค้าง 3 วิ เดี๋ยวเรามาดูกัน เชื่อมต่อโดยที่ไม่ใช้ตัวเสียบ ใช้ก็ได้ ไม่ใช้ก็ได้ แบบนี้นะครับ เหมือนกล้องจะไม่ค่อยชัดเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราขอ install ตัวที่โหลดมาก่อนนะครับ ปึ๊บ install เลย ปึ๊บ ขึ้นมา Logitech Add device หาจากบลูทูธ เราไม่ใช้ตัวนี้นะฮะ เราก็จะหาจากบลูทูธ ให้กด 3 วิตรงนี้ค้างไว้ 3 วิก่อน ไฟจะกระพริบกระพริบนะครับ เพื่อบ่งบอกว่ากำลังหาสัญญาณ กดที่บลูทูธตรงนี้นะครับ ปึ๊บ มา ก็หา เจอแล้วครับ นี่สัญญาณบลูทูธ ติ๊กไปเลย Connect Continue ไปเลยครับ นี่ โอเค กด skip ไปเลยฮะ นี่ ตอนนี้ใช้งานได้แล้ว ก็จะมี 2 วิธีก็คือเสียบตัวนั้น และไม่ต้องเสียบ ตอนนี้ใช้งานได้ปกติ ให้ดูอีกรอบ ตัวนี้ผมไม่ได้เสียบนะครับ ไม่ต้องใช้ เราไม่ต้องใช้เสียบตัวนี้ แล้วก็ใช้ได้เลย เมาส์ขยับได้ โอเค เปิด ขอบคุณนะครับ สำหรับการรับชม บ๊ายบาย